สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถวินเทจคลาสสิกทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ครับ และรถทั่วไปทุกรุ่นครับผม วันนี้มี รุ่นประจำเรามานำเสนออีกแล้วนะครับ กับเจ้า เวป้าครับ ตัวนี้จะเป็น VESPA SMALLFRAME 90 RACER 4เกียร์นะครับ เลขโครงเลขเครื่องเดิมครับผม เดี๋ยวมาดูรอบคันเลยครับ คันนี้ทำสีเก็บงานมาใหม่ๆเลยนะครับ ใครได้ไปคุ้มๆครับ ทำสีขาวมาสวยๆครับ ชุดกระจกเบิกใหม่ครับ มือเบรกมือคลัตช์เบิกใหม่ นี่ครับสวยๆเบาะสปริงครับ นี่ สวยๆเลย ใครได้ไปคันนี้พร้อมใช้ครับ หายากนะครับ 90 เลเซอร์ ถ้าเป็น 90 ธรรมดาจะเป็น 3 เกียร์ ตัวนี้เป็น 4 เกียร์ เดี๋ยวผมให้ลองฟังเสียงเครื่อง เดินเบานิ่งๆครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูครับ นี่ครับ ห้องเครื่องก็จะแห้งๆนะครับ อันนี้ห้องเครื่องแห้งๆเลย ปิดฝา ฟึบ นี่ครับ สตาร์ทง่ายๆครับ ทีเดียวติด เดินเบานิ่งๆครับ เล่มภาษีเอกสารชุดโอนครบครับ เดี๋ยวผมลองขับให้ดูครับ นี่ครับ ระบบไฟติดครบครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีครับ พร้อมใช้ครับ ขับใช้งานได้ปกติครับ รถสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านนี้ครับ Small Frame 90 กับ 90 Racer หลักๆจะต่างกันที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ หลักๆจะต่างกันก็คือตัว 90 ธรรมดาจะเป็น 3 เกียร์ 90 Racer จะเป็น 4 เกียร์ แล้ว 90 Racer จะมีเก๊ะนี่ครับ จะมีฝั่งเก๊ะ จะมีเก๊ะฝั่งนี้ด้วย แต่ถ้าเป็น 90 ธรรมดาจะไม่มีเก๊ะ 90 Racer จะวิ่งดีกว่าครับ โอเคครับผม นี่ครับ รายละเอียด detail รถก็ประมาณนี้ครับ ฝากไว้พิจารณา 1 คันครับผม ครั้งหน้ามีรถอะไรมานำเสนอฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ